สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่อง NangFah Diary กันอีกแล้วนะคะเย้ ก็ ห่างหายกันมาสักพักหนึ่งคนที่ติดตาม Instagram ฟ้าก็จะรู้นะคะว่าฟ้าไปทำอะไรมาบ้าง <laughs> ก็นั่นแหละค่ะ วันนี้นะคะฟ้าได้คิด challenge หนึ่งขึ้นมาได้ก็คือ challenge การดูแลผิวหน้าของฟ้านั่นเอง เพราะว่าฟ้าเนี่ยเป็นคนที่แบบไม่ดูแลหน้าตัวเองเลยนะคะ มากที่สุดที่ฟ้าทำเนี่ยก็จะเป็นการมาสก์หน้า แต่ว่าไม่ทาครีมบำรุง ไม่ทากันแดด ไม่ทาใดๆทั้งนั้นเลย แล้วก็โฟมล้างหน้าก็ ไม่ค่อยแตะนะคะ ไม่แตะเลยดีกว่า
ไม่ทำเลย จริงๆจริงๆนะ ไม่ทำเลยจริงๆ
เพราะฉะนั้นก็ทำให้ฟ้าคิด challenge นี้ขึ้นมาได้นั่นเองนะคะ มาเราไปดูกันดีกว่าว่าหนังหน้าฟ้าก่อนที่ จะทำ challenge นี้เป็นอย่างไรกันบ้าง เชิญดูได้เลยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นหน้าวันแรกของฟ้านะคะรูขุมขนกว้าง มีสิวผดตรงหน้าผากนิดนึง สิวเซียนเยอะมากเลยค่ะทุกคน มีสิวที่กำลังจะอักเสบ แล้วก็สิวอะไรก็ไม่รู้อะ แล้วก็เป็นสิวอักเสบที่กำลังจะหาย อุ้ยรูขุมขนกว้างเยอะมากทุกคน ใต้ตาดำมาก นี่คือไม่ใช่เงาตกกระทบนะคะทุกคน นี่คือใต้ตาของจริง เนี่ยเงยหน้าให้ดู แล้วก็เนี่ย มันคือใต้ตาดำของจริงนะคะ มันเกิดจากภูมิแพ้แล้วก็ การนอนดึกของฟ้านั่นเอง นี่ก็จะประมาณนี้ผิวหน้าวันแรกของฟ้านะคะ เดี๋ยวเราจะมารอดูวันที่ 7 กันนะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ หน้าฟ้าแบบพังค่อนข้างที่จะเริ่มพังพอสมควรแล้วนะคะ ตอนแรกคือฟ้าแทบไม่เป็นอะไรแบบนี้เลยนะ แล้วก็มาเป็น หลังจากที่ เรียนหนักนะคะ นิดนึง แล้วก็โตขึ้นด้วยมั้ง มันก็เลยเริ่มมีปัญหาผิวหน้าขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นเราไปดู 7 วันของฟ้ากันเลยดีกว่าค่ะ ว่าฟ้าทำอะไรกับผิวหน้าฟ้าบ้าง ไปกันเลย
นี่นะคะ ก่อนอื่นเราต้องมาดูโต๊ะสกินแคร์และเครื่องสำอางฟ้าก่อนนะคะ เรามาเริ่มดูตะกร้าแรกกันเลย โต๊ะฟ้ามันก็จะรกๆสายไฟหน่อยนะ อันแรกนะคะเป็น aloe vera gel นะคะ อันนี้ฟ้าชอบใช้นะคะ มันไม่เหนอะ แล้วก็จะเป็น Soybean Energy Cream นะคะ เป็นรุ่นทดลอง ฟ้าได้จากการซื้อ ไอขวดสีฟ้าใหญ่ๆค่ะ อันนี้เป็น Green Tea C Skin เป็นโทนเนอร์นะคะ ฟ้าทำหกอ่ะ มันก็เลยเหลือแค่นั้น จริงๆก็แทบไม่ได้ใช้เลยเพราะมันแสบหน้าค่ะ อันนี้ก็ Green Tea Foam Cleanser นะคะ ใช้แล้วก็แสบหน้าเหมือนกัน ก็เลยเลิกใช้ นี่เดี๋ยวฟ้าเคลียร์ที่เหลือออกก่อน อันนี้เป็น Whitening Pore Skin นะคะ เพียวหรือโพก็ไม่รู้ เขาบอกว่าจะช่วยกระชับรูขุมขนก็ได้ละมั้ง อันนี้ก็จะเป็นCleansing Oil Apple Seed นะคะ อันนี้เป็น Soybean Energy Essence นะคะ อันนี้ฟ้าก็ค่อนข้างชอบใช้เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็น Whitening Pore Energy Serum นะคะ มันมากับ ไอตัว Pore Skin อันนี้ แล้วก็จะมีครีมอีกอันหนึ่ง แต่ว่าฟ้าไม่ได้ใช้นะคะ อันนี้เป็น Water Sleeping Mask ของ Laneige แล้วก็ Lip Sleeping Mask ค่ะ เป็นกลิ่นเบอร์รี่เหมือนกัน นี่นะคะ ตะกร้าต่อมาก็จะเป็น Innisfree Black Tea ตัวนี้ใช้แล้วรู้สึกว่าดีมากๆเลย หน้าแบบใสขึ้น แล้วก็เป็น Eye Cream นะคะ Jeju Orchid Eye Cream อันนี้ฟ้าว่าก็ใช้ดีอยู่ ก็ใช้ทุกวันเลยนะคะ อันนี้เป็น Beecher Turbo Skin เป็นโทนเนอร์นะคะ อันนี้เขาบอกว่าช่วยรักษาสิว แล้วก็จะมีเซรั่มกับ เซรั่มสีแดงอันนี้ แล้วก็เป็น Green Tea Essence นะคะ Essence in Lotion อันนี้เป็น Bija Turbo Physical Foam นะคะ ใช้คู่กับโทนเนอร์ แล้วก็อันนี้ก็ฟ้าก็ชอบใช้นะคะ ใช้ไปเยอะเหมือนกัน Hook Lay เป็น Essence นะคะ ใช้ดีมากๆเลย
โอเคค่ะทุกคนมาดูหน้าฟ้ากันนะคะ นี่มันก็แอบแห้งอยู่นะ แต่มันก็ดีขึ้นเยอะเลย เริ่มจากตรงไหนดี จากจมูกกันละกัน จมูกฟ้านะคะ เมื่อก่อนเนี่ยมันเคยรูขุมขนกว้างมาก แล้วตอนนี้มันก็ลดลงเยอะแล้วนะคะ ตรงนี้มันก็กระชับขึ้น แล้วก็เคยมีสิวนะคะ ตรงนี้ที่บอกว่ามันจะอักเสบ แล้วมันก็อักเสบไปแล้ว แล้วมันก็หายแล้วนะคะ เหลือแต่รอยแดงนิดหน่อย สิวตรงนี้ก็หายไปหลายเม็ดอยู่เหมือนกัน เหลือแค่เม็ดนี้เม็ดเดียวนะคะ นี่ก็ประมาณนี้สำหรับจมูก รอยแดงข้างจมูกหายลงไปเยอะเลย คือดีมากที่เมื่อก่อนมันแดงมากนะคะ ในกล้องอาจจะมองไม่ชัด รอยแดงข้างจมูกหายลงไป รูขุมขนข้างแก้มยังกว้างอยู่เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็สิวที่อักเสบตอนนั้นก็หายไปแล้ว เหลือรอยแดงนิดหน่อย ใต้ตาฟ้า ที่มันก็มีความกระจ่างขึ้นนิดนึงนะคะ เท่าที่ดูเนาะ แต่ว่าครั้งนี้ไม่ค่อยกระจ่าง เพราะว่าฟ้าชอบขยี้ตาบ่อย สิวผดตรงนี้ก็ลดลง ลดลงเยอะพอสมควรเลย ดูจางลงนะคะ ปากมีความชมพูขึ้นหรือเปล่าไม่มั่นใจ แต่รู้สึกว่าอิ่มน้ำขึ้นนะคะ ส่วนรอยคล้ำที่ผิวหน้าเนี่ยยังไม่ เขาเรียกอะไรอะยังไม่เห็นชัดเท่าไหร่ก็เลยยังพูดไม่ได้เนาะ เพราะเพิ่ง7วันเอง นี่การเปลี่ยนแปลงของหน้าฟ้าก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็คอฟ้านะคะ คือมันหายดำไม่ได้อะทุกคน มันเกิดจากที่ ฟ้าแพ้ไอหินขัดขี้ไคลอะมันจะเป็นหินขัดเท้าที่เมื่อก่อนแม่จะเอามาให้ฟ้าใช้ขัดขี้ไคลนะคะ แล้วคราวนี้ฟ้าก็ไปใช้ ตอนแรกคอฟ้ามันเริ่มขาวขึ้นแล้วอะฟ้าบำรุงคอหนักมาก แล้วมันก็เริ่มขาวขึ้น จากนั้นพอใช้หินขัดขี้ไคลปุ๊บ มันกลับมาดำเหมือนเดิมเลย แล้วตรงเนี้ยจากที่มันไม่เคยดำอะมันดำด้วย แล้วพอฟ้าทาครีมบำรุงทุกวันนะคะนี่มันก็ดีขึ้นมานิดนึง แต่ว่าส่วนตรงเนี้ยกับข้างๆเนี้ยมันดำเหมือนเดิม ไม่รู้ว่ามันไม่น่าใช่ดำเพราะขี้ไคลนะคะ เพราะว่าฟ้าขัดแบบบ่อยมาก ขัดผิวบ่อยมาก ไม่รู้ว่ามันดำเพราะอะไรเหมือนกัน มีวิธีแก้ นอกจากลดความอ้วน มีวิธีแก้อย่างอื่นไหมก็ช่วยฟ้า
คอมเมนต์มาข้างล่างก็ได้นะ
เนี่ยมันก็ทำได้แค่นี้แหละค่ะทุกคน
ส่วนผิวหน้าแล้วก็ เนี่ยตามที่บอกนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ 7 วันของฟ้า มันค่อนข้าง อุ้ยมีแมว แมวก็
มันค่อนข้างหนักหน่วงใช่ไหมคะสำหรับการทาครีม ก็ทาแบบว่าค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะคะ อัดซะ7วันเกือบหมดขวด จะครึ่งขวดแล้วนะคะทุกคน ไอตัว Innisfree ตัวเนี้ย เนี่ยมันประมาณนี้แล้วอะจะครึ่งขวดแล้ว7วันเร็วมาก
ยังไงวันนี้ฟ้าก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าจะเป็นอะไร ฟ้าจะทำอะไรบ้าง มีอะไรแปลกใหม่ให้ทุกคนได้รับชมนะคะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ฟ้าด้วยนะ วันนี้ฟ้าไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ แล้วก็บ๊ายบายค่ะ